โดนเลยวะ
เสียดเสียด วิ่งวิ่ง ต้องตายไปแล้วไปแล้ว ไม่จะเสียดเลยกระมงกระมง ลองเก็ตดูดิวะ ข้าโดนครับ ใจเย็นปล่อยมันวิ่งก่อน
อย่าหลุดก็พอนี่
ให้ใจตึงไว้อย่างเดียว อยู่แล้ว
น่าอย่าเสียดนะผมว่า
แต่ไม่ขึ้นเลยนะไม่โดดอ่ะ
แล้วจะเอาขึ้นยังไงพี่ปาน
ไม่เป็นไรลงไม่ได้ลงไม่ได้ ปิดหน้าปิดได้ไหม ให้มันวิ่งกันหมด
มาแล้วต้องโดน
มาแล้วมาแล้วครับ ดูกันปิดคิวใช่เลยครับวันนี้ มันคืออะไรอย่าให้เข้าตรงนี้ไอ้ลอยมาจากไกลนะอย่ามาลอยตรงนี้ ปั๊มเลยรีบปั๊มเลยใกล้ๆเดี๋ยวเข้าเสาแน่ เบี่ยงไปทางนู้นก็ได้ ถ้ามาทางนี้เสา
ขึ้นมาที่ลูก
ดูกันครับ คุ้มค่ากับเหยื่อที่ขาดไปไหมเมื่อกี้
รางวัลของคนตื่นเช้า
อะไรนี่มานี่แล้วมานี่แล้ว ปั๊มมันขึ้นมาน่าจะมุงผมว่าโอ้โหมานี่มานี่ เสียดไหมเสียดไหม
ไม่ขึ้นเลยเว้ย
เสียดไหมขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
สงสารกันจังเลย
หอย เวทเท่าไหร่ครับ
2.8ครับ
มันวิ่งกับเสามันวิ่งกับเสามัน ปั๊มไปเร็วปั๊มไปเร็ว เสียดใหญ่เสียดใหญ่
เสียดใหญ่
เสียดใหญ่
นี่ไปลองนู้นเลย นี่
เล่นมันลอยก่อนเล่นมันลอยก่อน เล่นมันลอยก่อนยังไม่ลอยที่ยังตกใจผมอยู่
โอ้ตัวใหญ่
โอ้กางเก่งกางเก่ง
โอ้หางแข็ง
อุ้ย
ไม่เสียด ไม่เสียดไม่เสียด พี่บ้านดีๆพี่บ้าน โอ้ย yes บัดลัก <laughs> โอ้
ได้ไหม โอ้ยไซโล
โอ้ย นี่ครับทุกคนเป็ดตั้มโอ้เต็มปาก
ไซโลครับผม
โอ้ย นี่ครับ
หางเก่งครับกับชุดชิกนะครับชิกอันแคทนะครับ โอ้โหพี่กล้าครับผมดูเต็มคำเลยครับเหยื่ออะไรครับนี่
สเปซตั้มครับผม7 กรัม
ตาเบ็ดครับ
เข้าได้นะครับเข้าได้
เจียมครับ